กล่องนี้เพิ่งส่งมา
รีบพาทุกคนออกไป เปิดฉันสิ
สวัสดีนักสืบแบงค์ คุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ของคุณอยู่ไหน
จิ๊ก Saw
ผมนึกว่าฆาตกรจิ๊ก Saw ตายไปแล้วซะอีก
ใช่คิดเหมือนกันเลย
หาตัวมันให้เจอเรามีเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่ใช่เป็นวัน
จะจับหมอนี่ได้ยังไงถ้าผมไว้ใจใครในหน่วยไม่ได้เลยเนี่ย
คุณทำงานนี้คนเดียวไม่ได้
ไอ้คนที่ทำน่ะต้องมีแรงจูงใจอื่นเพราะนี่มันแค้นส่วนตัวชัดๆ
คุณเจอพ่อคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ฆาตกรเลียนแบบจิ๊ก Saw เดี๋ยวมันจะชิบหายมากกว่านี้
มันวางแผนล่อให้เราทุกคนออกจากโรงพักเนี่ย ทุกคนต้องมาทำคดีนี้ มันอยู่ที่ไหนก็ได้ มันอาจจะเป็นใครก็ได้ เราจะพลิกเมืองล่ามัน เกมล่ออำมหิต
สวัสดีนักสืบแบงค์ คุณเจอพ่อของคุณครั้งล่าสุดเมื่อไหร่?